วันนี้เราไปซื้อปูสดๆมา มีไข่ด้วย เราจะทำอะไรกินดีเนาะนี่เนาะ ดูปูไข่ดูปูไข่ ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย เราจะทำอะไรกินดีวันเนี้ย ดูดูดู นี่ไข่ด้วยเนี่ยเนี่ยไข่ด้วยเห็นไหม ไข่ปูไข่ปูไข่ ได้เยอะเลย อันนี้สองกิโลครึ่งนะจ๊ะนี่สองกิโลครึ่ง เนี่ย ดูสิ สดสดเลยเนี่ย ดูดูดู มีปูไข่อยู่สามตัว กี่ตัวยังดิ้นดิ้นเดาๆอยู่เนี่ย ยังดิ้นดิ้นอยู่เลยเนี่ย ปูไข่ปูไข่ ดูสิไข่เต็มท้องเลย ยังสดสดอยู่เลย <coughs> ยังสดสดอยู่เลยดูสิ อืมอืม โอ้ยมีอีกแล้วปูไข่มีอีกมีอีก นี่ปูไข่มีปูไข่สี่ตัว ห้าตัวนี่ก็มีอีก โอ้ยนี่ไข่แก่แล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย จะทำอะไรกินดี เดี๋ยวนึ่งจิ้มแจ่วเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะนึ่งจิ้มแจ่วจ้า สองกิโลครึ่งนะจ้าเนี่ยสองกิโลครึ่ง จะเอามานึ่งตอนเย็นวันนี้ สองกิโลครึ่ง เนี่ย หรือใครอยากทำอะไรกินก็บอกมาด้วยนะจ๊ะทำแบบไหนกินดี จะนึ่งหรือจะย่างดี เนี่ย หงายท้องเอาท้องลงกัน เนี่ยขอบคุณที่เข้ารับชมนะจ๊ะ มากินด้วยกันจ้า ได้หอยมาด้วยจ้ะหอย หอยตัวดูสิดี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  ตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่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 ย ตัวใหญ่มาก อันนี้หอยอะไรไม่รู้เนี่ย มีหอยหลายชนิดจ้ะมีหอยหลายชนิด ดูเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย หอยหอยจ้ะหอย ดูสิ เยอะมาก เยอะมากเนี่ย อันนี้สามกิโลนะ หอยนี่สามกิโล ตัวเล็กๆก็มีนี่ เล็กๆก็มีนี่ต้องกระเทาะออกนั่นเนี่ย สามกิโล เยอะมาก เยอะมาก ลูกใหญ่มากเลยสิ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ใหญ่มากเลย หอยตัวใหญ่ๆมาแล้ว หอย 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 หอยบักใหญ่ๆบักเนี่ย หอยลูกใหญ่ๆสองลูกเลย นี่ แล้วก็วันนี้เราจะมากินกุ้งด้วย